ก็พี่ต่ายปล่อยรถเสร็จจะมีน้องจากลำปลายมาศนะครับ ก็พา พาญาติผู้ใหญ่มาดูรถอ่า แต่ว่าตัวมิวมันจะมีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ นะ
สามจุดศูนย์เท่าไหร่
เพิ่มเพิ่ม สามหมื่น
ตามตามใจเจ้าของเขา
สวยสวยสีดำเลยเนาะสวยเนาะพี่ต่ายเนาะ
ครับโอเคเจ้าขอบคุณมากเจ้าขอบคุณมาก
เดี๋ยวนี้พี่ต่ายไม่ได้จัดโต๊ะจีนแล้วเหรอ
อะไรนะครับ
ไม่ได้จัดโต๊ะจีนแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
อยากจัดอยู่มันติดโควิดเดีย
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเขามีจัด
อันนี้ซื้อไปนี่เลี้ยงไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปหาถึงบ้านเลย
เดี๋ยวไปหาถึงบ้านเลย
เตี้ยเตี้ยโตจีเหมือนเดิม จัดได้ปุ๊บไปหาเลย จริง
ไม่จัดซื้อเงินสดอะไร
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าจัดโต๊ะจีน
อ๋อจัดโต๊ะจีน
อยากกินเหมือนกันใช้ตะเกียบไม่เป็นแล้วเนี่ย
ลืมไปแล้วเออ ลืมสูตรไปแล้วเท่าไหร่คะพี่ต่ายไปเข้าไป
อ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ได้เดี๋ยวทำราคาให้ดู ก็น้องพามาดูรถเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับ
เออหนูก็ชอบสีดำ ชอบสองแล้ว
สีดำมันจะแบบเตี้ยเนาะ
เดี๋ยวเชิญห้องมั่งมีเลย เราจะได้มั่งมี สวยขึ้นนะไปทำอะไรมา จ้ะ <laughs> เดี๋ยวกาแฟวันตินเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปไต่จัดให้
ค่ะ
นั่งได้เลยครับ นั่งได้เลย ครับ นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวไปไต่ไปเอาเก้าอี้มาต่างหาก อันนี้ก็จะเป็นอยู่ลำปลายมาศนะครับ อ่าของเตี้ยโภชนานะเจอกันแต่ตอนนั้นแล้วพอนี้จะออกรถก็พาคนมาก็เดี๋ยวไปไต่ดูลูกค้าก่อนเนาะ เอาเก้าอี้ไปเพิ่ม เดี๋ยวพี่พาผมรับออเดอร์แป๊บหนึ่ง
นี่พี่ต่ายอยู่โชว์รูมทั้งวันไหม
อะไรนะครับ
อยู่โชว์รูมทั้งวันหรือเปล่า
พี่ต่ายอยู่โชว์รูมทั้งวันไหมวันนี้น่าจะอยู่ทั้งวันเพราะพี่ต่ายอยู่เคลียร์งานไม่ได้ไปไหนทำอะไรเอ่ย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเงินมาวางทั้งหมดไง
เงินทำงานทั้งหมดเลยโอเคได้ได้ได้วันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายอยู่เคลียร์งานไม่ได้ไปไหน
แล้วพิเศษหน่อยสิลดอีก
โอ้โหจริงๆอันนี้พี่ต่ายไม่อยากจะพูดเงื่อนไขนะพูดแล้วเจ็บอืมอ่ะเป็นกับเป็นกาแฟโอวัลตินกี่แก้วดีครับ
หนูขอดื่มโอวัลตินแล้วกันค่ะ
โอวัลตินเป็นกาแฟ
เหมือนกันค่ะ
โอวัลติน
เป็นโอวัลตินใช่ไหมครับ
ป๊าป๊า
You want some coffee or water?
กาแฟ
กาแฟ
เป็นเป็นทีนวันเป็นกาแฟดำหรือว่า
แต่ว่าฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน
กาแฟดำ
อ๋อ โทษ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 นะครับขอโทษนะครับ
ถ้าดื่มกาแฟดำ
กาแฟดำกี่แก้วคะกาแฟดำหนึ่งแก้วค่ะ
อีกแก้วเป็นทีนวันไหมครับ
กาแฟดำสองแก้ว
เป็น
นาทีมันหนึ่งแก้วมันหนึ่งแก้วโอวัลตินสองแก้ว
ทีนวันแก้วหนึ่งกาแฟดำแก้วหนึ่ง
เพราะว่าดื่มมาแล้วพี่มา
เอ่อแถมทองสักสองบาทไหมคะ
แถมต่อเอาทองหยิบทองหยอดก่อนได้ไหม <laughs> เดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบไปตลาด <laughs> ราคา แล้ว
อีไพ่
แล้วทีนี้รู้หรือยังครับว่าสีจะชอบเป็นสีไหนครับ
สีดำ
เป็นสีดำเลยใช่
อ๋อ
แล้วชอบสีดำ
ไหมครับ
เอาตัวแบบนั้นเลย
เป็นตัวแบบแบบคันที่เราไปลองเมื่อกี้เลย
อ๋อ
ที่โชว์อยู่ค่ะ
ตัวข้างหน้า
คันใหม่โอเคได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายเขียนใบราคามาให้งั้นนั่งรอแป๊บหนึ่งนะ หมายถึงว่าถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วก็ค่อยไปกดเงินใช่ไหม
ใช่ไปเบิกเงิน
โอเคได้
จะไปเบิกเงินแล้วกลับมาอีก
ครับได้ครับ
แต่คือวางทั้งหมดเลยมันเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่ต่ายทำราคามาแป๊บหนึ่ง
อ่าฮะลดพิเศษเลยนะ
พิเศษพิเศษ
อ่าฮะ
จับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ตอนบ่ายนะครับลูกค้าก็กลับมาจองเรียบร้อยแล้วอันนี้พี่ต่ายก็พาลูกค้าทำเรื่องจองแล้วทีนี้จะพาลูกค้าไปถ่ายรูปที่รถ เดี๋ยวเอาโบแดงตั้งแล้วก็ถ่ายรูปซ้อมไม่เหมือนมารับรถเลย ก็คืออันนี้รอแค่รถอย่างเดียวนะ
แบบนี้เรามีบันไดเดินเองที่บ้านแล้วนะ
เดี๋ยวรอพี่ต่ายหน้ารถนะเดี๋ยวพี่ต่ายเอาโบแดงไปตั้งใหม่
อือฮะ
เอา อือมานี่มานี่ แหม ตั้งแต่ได้แกมาเนี่ยฉันก็ ทั้งขายทั้งจอง อันนี้ลูกค้าจ่ายเงินหมดแล้วไงรอรถรอรถกันเลยถ่ายซ้อมไว้ก่อน อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่ต่าย
จ๋า
แล้วเราไปส่งผูกโบไปให้ด้วยนะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวโบเดี๋ยวเอาติดไปแต่ว่าพอไปถึงเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวพี่ต่ายค่อยเอาโบแปะ
อ่าฮะ
ใช่ครับมาเดี๋ยวยืนด้านหน้าใหม่แล้วป่าไม่ถ่ายเหรอครับ
เราอยาก
ถ่ายเบื่ออ๋อ โอเคนะครับถ่ายไหม ถ่ายด้วยกันไหมครับ โอเค
เอาสองสาวก็พอ
โอเคครับมองกล้องนะครับโอเคครับหนึ่งสองครับ หนึ่งสองครับไปหนึ่งรูปหนึ่งสองครับกดไลค์ครับรถใหม่ยอดเยี่ยมแบบนี้ครับ โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง โอเคก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต่ายจะรีบตามรถให้ให้เร็วที่สุด
เร็วที่สุดดี
เนาะ ได้ครับเดี๋ยว
ถ้าเป็นไปได้ขอวันวาเลนไทน์ก็ได้
มาเป็นถ่ายตรงกับความรักได้
อ่าฮะเพราะว่าถ้าจะวันเกิดมันคงจะนานไป
ใช่ไหมวันที่
เกิดยี่สิบสาม
ยี่สิบสามใช่ไหมตอนแรกบอกว่า
เพอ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 ก่อนวันไทยก็ได้ใช่ไหมล่ะ
เอออยากอยากอยากได้เร็วเร็วเร็วที่สุด
อยากได้เร็วคือไม่เกี่ยวกับวันเกิดไม่เกี่ยวกับวันความรักละ
ไม่ เอาให้เร็วที่สุด
คือจ่ายเงินแล้วอยากได้เลยใช่ไหม
ใช่เอาเอาเอาคำนั้นได้ไหมอ่ะ
คือคือเราจะขับไปอวดกิ๊กนะคะ
เอ้ อ๋อไปไปอวดอวด
จะไปซื้อเอเจนซี่ให้ผู้ชาย
อ๋อไปไปอวดกิ๊ก <laughs> พูดตรงไปไหมเนี่ย <laughs> โอเคโอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะพี่ตาย
ครับขอบคุณครับ
เร่งเลยนะพี่ต่าย
ได้เดี๋ยวไปต่อยเร่งให้ อ๋อสูบบุหรี่ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสูบบุหรี่แป๊บหนึ่งครับ อันนี้ที่ประจำตำแหน่ง
อันนี้ของคุณนายเขา
ด้านหลัง
อันนั้นของท่านเซอร์
แล้วปลาแล้วแล้วปลานั่งไหน
ฟ้านั่งหน้า
ปลานั่งหน้าเดี๋ยวพี่ต่ายรอส่งไม่เป็นไร
อือฮะ
ก็รถที่ลูกค้าเอามาก็จะเป็นเจ้าตัวไทรทันนั่นเองแต่ว่าคันใหม่ก็จะเป็นของ Isuzu นะครับ เชิญครับผม ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวต่ายปิดประตูให้เดี๋ยวปิดประตูให้ครับ ระวังนะครับระวังนะครับ โอเคปิดประตูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่ลำปลายมาศนะครับเวลาไปจัดโต๊ะจีนพี่ต่ายก็จะรู้จักกันดี ยิ่งคนรู้จักกันดีเราต้องยิ่งบริการกาแฟโอวัลตินไม่ให้ขาด เอาเอาไปเก็บก่อน ได้มาปุ๊บ ได้โบแดงมาปุ๊บได้จองเมลแล้วก็ได้ขายด้วยเออ ฉลกได้กับสีแดงไงกาขับผิง ก็สรุปรุ่นนะครับที่ลูกค้าของพี่ต่ายนะที่อยู่อำเภอลำปลายมาศมาจองนะครับเป็นทั้ง เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งเพจนะแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนในเฟซด้วยแล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยเออพอรู้จักกันตอนที่เราไปเลี้ยงขอบคุณลูกค้านะครับแล้วน้องก็อยู่เตี้ยโตจีนเออเมื่อกี้ก็พาเขาเรียกว่าทางผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ที่เป็นญาติของน้องเนี่ยมาจองรถนั่นเองโดยรุ่นรถที่น้องจองนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Mu X Grade Ultimate นะเดี๋ยวขอถอดหน้ากากก่อนไม่มีคนอยู่แถวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Mu X Grade Ultimate คันคันนี้นี่เองไม่ใช่คันนี้นะเป็นรุ่นนี้โดยนะครับรุ่นที่น้องจองก็จะเป็นสีดำเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันราคาของรุ่นนี้นะก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาททวนอีกรอบหนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาทซึ่งถ้าเจ้าคันนี้นะเขายังไม่มีเจ้าของก็คาดว่าจะเสร็จลูกค้าไปแล้วเพราะลูกค้าคือมาเคลียร์เงินทั้งหมดเลยเมื่อเช้ามาดูรถนะฮะแล้วก็ตอนบ่ายก็มาจ่ายเงินนั่นเองพี่ต่ายก็เลยเดี๋ยวรอดูนะครับเดือนหน้าถ้าได้รถ เร็วที่สุดก็จะไปส่งลูกค้าให้ไวที่สุดโดยนะครับลูกค้าน่าจะให้เอาขึ้นรถสไลด์ไปคุ้มนะครับสำหรับเจ้าตัว Ultimate คันนี้ได้ขอบ ยี่สิบ มาจากโรงงานเลยเนี่ยแล้วก็ระบบเบรกของเขาก็จะเป็น ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ สุดยอดครับสวยสวยสวย เห็นคันนี้อยากได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้ไปเลยแต่ว่าก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะเจ้าคันนี้ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเอาโบแดงมา แปะให้แล้วก็ถ่ายรูปนิดนึงให้ใจชื้นขึ้นมาเนาะลูกค้าจะได้มีกำลังใจในการรอโอเคก็ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหัวร้านนี่ก็จะไปทำการคีย์จองเพื่อสั่งเจ้าตัว Ultimate รุ่นนี้ให้กับลูกค้านั่นเองนะโอเคก็วันนี้คงไม่มีอะไรถ่ายดูแล้วแหละพรุ่งนี้เดี๋ยวไปบูธอยู่อำเภอลำปลายมาศนะครับแล้วก็น่าจะช่วงบ่ายน่าจะไป รับจอง เอฟ ซี ที่สารคามพร้อมกับแวะไปหาน้องก๊อฟน้องก๊อฟบวชที่พี่ต่ายไปส่งรถที่บ้านหลังใหญ่ๆอ่ะบวชก็เราก็จะไปแสดงความยินดีแล้วก็ไปอนุโมทนาบุญด้วยส่วนจะมีอะไรนะครับไปช่วยน้องบ้างก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับมีอะไรคงไม่ได้ช่วยมากช่วงนี้สินทรัพย์มีน้อย <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวไปก่อน